โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DN_GAMER เย้ นี่เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟ Mc-HOP นะฮะ พอดีอยากมีคนให้ผมรีวิวมา ก็นี่ก็ไม่ลง mod ไทยด้วย ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง นะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในใต้ description นะครับ IP แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะหาตัว เอ่อ เดี๋ยวจะ โอ้หาเยอะเลย เดี๋ยวจะ เอ่ม หาลิงก์โหลดตัว ตัว ตัว ตัวเกมแบบพิมพ์ไทยได้นะครับ คือว่าเขาจะมีด้วย Optifine Optifine เหรอ ลดแม่งเลย <laughs> อาจจะไม่แหลกก็ได้ อ๋อ โอเค เซิร์ฟนี้เขาแจกของดี เอ้า โอ้แย่นะฮะ <laughs> ไม่มี permission แย่ไปเลย อ่า เดี๋ยวค่อยแจ้งเขาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ เอ่อ ชุดเวล อ่า เวล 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 อันนี้ก็ตกปลา ปลาปลา ปลาปิกะ ไม่ใช่ อ่า เอ็ม ซี Hot สนุกได้ สนุกได้ อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก เอ ที เอ็ม อ๋อ เงิน เงิน ชวบ สองบาท ได้เยอะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นใบวาร์ปจุดต่างๆนะครับ อืม อ๋อ แต่ละคน ก็เอิ่ม เออเนาะ อ๋อ โอเค มีทางไปต่อนะครับ เราไปต่อ เอ่อ ที่นี่ที่ไหนเอ่ย ไม่ออกเหมือนกัน ไม่เก่งอังกฤษ ไปกัน ไปไป ไกลเหลือเกิน นี่ก็อาจจะอัดเร็วนิดนึงนะครับผม คอมไม่ค่อยดีด้วย วิ่ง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  ฮัลโหลสวัสดี อ่า อ่า โคโยตี้ คุณลุงโคโยตี้ เหรอ เขาเข้ากันได้ เราไม่อยากเข้านะ เรารีบอัด แบบนิดนึง อ้าว โอ้ โอ้เย่ ช็อปหนึ่ง อ้าว มีสองช็อปแน่นอนครับ อืม อืม เอิ่ม เออ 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 เอิ่ม เออ เออ อ๋อ โอเค ฮ่า ก็ถือว่าน่าจะยังสร้างไม่เสร็จนะ คนก็เข้าเล่นนะนิดนึง นะครับ อืมอืมอืมตามจริงก็อยากจะได้ของนะ จะได้ไปเล่นนู่นเล่นนี่ เออมันไปยังไงวะน่ะตรงนั้นอ่ะ อ๋อ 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 นี่ไง <laughs> นักร้องครับป่ะ กด เอ ที เอ็ม อีกแล้ว อีกหนึ่งบาทชแวบ อาหารเนาะ เขามีอาหารเรากินด้วย เจ๋งไหมล่ะ โอเคนะครับผม วันนี้ก็ เอิ่ม น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็เขาก็มีแค่นี้เนาะ เนาะเนาะเนาะ เนาะ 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 วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะจ๊ะ บาย ชิว